NCT อยู่แล้ว
เอาละค่ะออกมาแล้วอุ้ย
ออดดังอันนี้ รู้แล้ว
คนนี้น่ารักมากเลย
ไอ้หน้าคมนี่ใคร
โอ้ยมัน
นึกถึงเอเลี่ยนไอ
นึกถึงเอเลี่ยน โอ้ยน่ารักมาก ปักเบนเลยได้ไหมเนี่ย
คือนะคะเราก็อยู่กับรายการลากคอรีแอคแล้วเราอยู่กับพี่จ๋าเหมือนเดิม เพราะว่าอะไร เพราะว่าน้ำยังไม่เกิด น้ำไม่อยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวน้ำก็กลับมานะ
หนูรอนะ คิดถึงน้ำจริงๆนะพี่หนูรู้ว่าน้ำหายไปไหนน้ำมีชีวิตจะอยู่หรือเปล่า น้ำอยู่กับแคทก็แน่นอนว่าจะต้องเป็น NCT อยู่แล้วน้องมาจากรายการ Survival ซึ่งรู้กันหรือเปล่าคะทุกคนว่า
อืม
เอส เอ็ม มีรายการ Survival ด้วยแต่ว่า
ใช่
คือดูได้แค่ในเกาหลี ทุกคนมารู้อ่ะ คือตอนที่แทยงกับเต็นใช่ไหม
ใช่
เออออกใช่นี่คือรู้
คือคือพี่เพิ่งรู้ตอนที่เห็นของแทยงไปเออพี่เพิ่งรู้ว่ามีรายการอันนี้
เฮ้ย อ่ะใช่คือแทยง แทยงกับเต็นอะไปแบบว่าไปเป็นเหมือนกับเป็นเทอร์ให้กับเหล่าเด็กๆอะไรอย่างนี้คือจริงป่ะตัวเส้นเองอะยังไม่รู้เลยเหมือนกันเพิ่งมารู้คือตอนแทยงกับเต็นไปนี่แหละก็แบบเอ้าซึ่งอันนี้เด็กน้องก็ได้ทำการเดบิวต์มาแล้วจริงๆเดบิวต์มาเจ็ดคนแต่ว่าจองมินได้ออกจากอันนี้ไปแล้วจะเหลือหกคน
อืม อืม
ซึ่งหกคนนี้ก็คือยังคงยังอยู่ใน unit NCT New Team แต่ว่าอยากบอกทุกคนก่อนว่า NCT New Team เนี่ยอันเนี้ยน้องยังไม่ได้จัดเข้าสู่อ่ะเหมือนกับเป็นวงหลักใช่
ยังไม่ได้เดบิวต์เป็นทางการเหมือนใช้
แล้วก็
New Team เป็นชื่อชั่วคราวเฉยๆ
ใช่ชื่ออืมใช่ชื่อชั่วคราวซึ่งน้องไม่ได้ว่าจะไปอยู่ใน
ใช่
เอ็น ซี ที ยู หรือว่าไปอยู่ในหนึ่งสองเจ็ดหรืออะไรเงี้ยก็ว่ากันอีกทีส่วนใหญ่ก็น่าจะจับเข้า เอ็น ซี ที ยู ก่อนแหละต้องปรับไลฟ์สไตล์น้องให้เข้ากับคอนเซปต์อะไรอย่างนี้เออแล้วก็น้องคือเพิ่งเดบิวต์เลยจากรายการอะไรนะ
Last Start ค่ะ
ใช่แล้วก็คือรายการนี้เป็นรายการที่เอาเด็กฝึกข้างนอกมาคอยฝึกข้างในเพื่อที่จะมาเดบิวต์ใน
อืม
เอ็น ซี ที ในส่วนของระบบวง NCT นั้นเราบอกไปหลายคลิปแล้วว่าเราจะทำแต่เรา ยังไม่ทำมันถึงเวลาแล้วใช่ไหมที่เราจะต้องได้ดู
ใช่ค่ะพี่รอแล้วเนี่ย
พี่รอแล้วงั้นพี่รอต่อไปก็เดี๋ยวจอไปซื้อน้ำตรงนู้นก่อนรอนะอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่ใช่วาสนาพี่อีกแล้ว
ไม่ได้ เขาไม่ได้มีแค่เพลงนี้นะซึ่งเพลงนี้เพลงที่เดบิวต์น้องมาเนี่ยคือ Hand Up แล้วก็จะมี We Go ด้วย
ใช่ we go
ใช่ We Go ก็คือนะเป็น
we go
Pre-debut single ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าน้องเงินจะได้ไปอยู่ใน unit ไหนพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อันนี้พร้อมแล้วเห็นไหม
พร้อมแล้วค่ะออกมาแล้วพร้อมแล้ว
ออดดังอันนี้อันนี้คือสั่งหรือเปล่าแอบไปสั่งไปใช่ไหมว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวออดดังเดี๋ยวเราจะต้องเข้าคิวแล้วน้องอ่ะบอกก่อนต้องออกออกเดินสาย จริงคือน้องออกโปรโมทแถบญี่ปุ่นมากกว่าจะเป็น feel แบบ
อืม
Japan อะไรนังกาก็ญี่ปุ่นคือวง
ไม่น่าทำไม สมาชิกในวงถึงเป็นแบบครึ่งหนึ่ง ก็คือเป็นญี่ปุ่นหมดเลย
ใช่ ไม่แต่ว่าในตัว spoil ที่เป็นแบบว่าจักรวาล NCT อ่ะ คือน้องอ่ะสิ้นสุดแล้ว แล้วก็เห็นว่าจะมีเดบิวต์อันนี้ข้อมูลไม่แน่ใจนะเป็นการคาดเดาซึ่งการคาดเดาเนี้ยอ่ามันค่อนข้างที่จะ เรียกว่ายังไงดี
คลาดเคลื่อน
อ่าคาดเคลื่อนได้หรือว่าไงคือแล้วแต่จาก เอส เอ็ม แต่ว่ามันออกมาแบบนี้ว่าอาจจะมีอ่าเป็น
อืม
unit โตเกียว ใช่เพราะว่ามันเดเด็กญี่ปุ่นมาเยอะไม่แน่ใจว่าจะทำโตเกียวหรือเปล่าเหมือนอย่างที่ตอนนั้นหมานบอกอะไร เอ็น ซี ที Hollywood จนถึงทุกวันนี้
อ๋ออ๋อใช่เคยเคยได้ยินเคยได้ยิน
ยังไม่มีเอ็น ซี ที Hollywood เลยว่าอะไรหมานจะออกมาเข้าสู่สาระความรู้
ใช่ค่ะ
ที่ไม่มีอยู่จริง พี่จ๋าทำไมต้องทำหน้า question mark ใส่ก่อนอ่ะเราทำหน้า question mark ใส่บ้าง
เดี๋ยว
เอ้า
เดี๋ยวพี่จะทำตัวให้ไม่สาระแหละ
แต่ละคนเนี่ยก็คือมีด้วยกันหกคนใช่ไหมก็จะมีชิออน
ใช่ค่ะชิโอน
อ่ะ อ่ะ
ริคู
รู้ รู้กว่ารู้กว่าอีกรู้กว่าอีกรู้มีใครอีกมีใครอีกมีใครอีก
ใช่ มีชิโอนริคูยูชิแล้วก็แดยองแล้วก็เรโยเรียวหรือเรโยแล้วก็คาซึยะ
อ่ะ อ่ะ แล้วก็ คือแต่ละคนเนี่ยมาค่อนข้างที่จะแบบว่า หลากหลายสัญชาติ
ใช่ค่ะ
หลากหลาย ไม่ไม่ไม่หลากหลายหรอกก็ก็ญี่ปุ่น
ก็เกาหลีเกาหลีกับญี่ปุ่นแหละเออ
ก็ญี่ปุ่นเกาหลีเออก็ก็สองแต่ว่าแต่คือมันญี่ปุ่นมันเยอะไง
ใช่ญี่ปุ่นจะเยอะกว่า
เพราะว่า ถ้าอย่างมันในตลาดวงการอย่างเงี้ยญี่ปุ่นมันค่อนข้างจะหายากเฮ้ยเฮ้ย
อืม
มีคนมา ว่าเป็น member ใหม่กับ เอ็น ซี ที เอ็น ซี ที New เอ็นซี
เอ็นดี
ที New Team มาเร็วชิออนชิออนมาดิชิออนนะคะแล้วก็อยู่แบบ
พีดิ
member เอ็น ซี ที คนใหม่เย้ วาตาชิวะ
เอ่อเอ่ออุ่นเดสเอ่อมาทำไมว่า日本人ですพูดอะไรกันเนี่ย ตามแล้ว
เดบิวต์เมื่อไหร่คะ
เอ่อเดบิวต์นะครับเมื่อกี้
อ่ะ
มาจะเร็วเลย
เหมือนกันไหน
อ๋อมาจากเอ่อเป้พเนจรฮะก็
เออ
channel channel ไม่มียังไม่สร้างรอก่อน
อ่ะแล้วคลิป
คลิปมีแล้วแต่
แต่
ยังไม่ลงไม่ตัด
ช่องนี้เป็นกันด้วยแนะนำตัวได้แค่นี้ไหม
พูดได้แค่นี้
แล้วกันนี้
พูดได้แค่นี้
ไปแล้วกลับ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 เลยกลับเลยเอาเป็นว่าสมาชิกจริงๆของเขาเนี่ยหกคนเนี่ยคือมีชิออน
ใช่ค่ะชิโอน
ซึ่งชิออนนี่คือเด็กอ่าศูนย์สองซึ่งน้องเป็น
สองพันสอง
main vocal และประสบการณ์ฝึกของน้องมีจนมาถึงสี่ปีกันเลยทีเดียวใช่แล้วก็มีริคุ
อืม สี่ปี คู่
แล้วก็ริคุก็คือเป็นของญี่ปุ่น น่ารักอ่ะญี่ปุ่นใช่เกิดปีศูนย์สามปีเดียวกันจัดจะเจอวาสนาอีกแล้วหรอ
ใช่ น่ารักมาก ลักษณะของจอ
ใช่ประสบการณ์ฝึกของเขาเนี่ยหนึ่งปีแล้วก็คือ train มากับสายแรปเลย
อืม
โดดเด่นในการแรปแบบแตกเด้งปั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 งแล้วก็ยูชิ
ยูชิยูชิน่ารักปักเมนเลยได้ไหมเนี่ย
คือคือปักเลยเหรอ
<laughs> ยูชิน่ารักมาก
ปักเลยน้องเป็นคนญี่ปุ่นแล้วก็ป่ระสบการณ์ฝึกของน้องเนี่ยคือห้าปีห้าปีเลยแล้วก็น้องเนี่ยเคยเดบิวต์วงญี่ปุ่นมาก่อน
ค่ะ ใช
ด้วยก่อนที่จะมาเป็น เอ็น ซี ที
อ๋อจริงเหรอ
อืมแล้วน้องก็เป็น vocal สาย high note ด้วย
โอ้
ซึ่งน้องสามารถร้องเพลงแบบคีย์สูงๆได้ไม่แน่อาจจะได้มี
โอ้
unit คู่กับพี่แทอิว
นี่น่าสนใจ
ใช่ คนนี้เลิศคนนี้มีประสบการณ์ไงแล้วก็ไดยองไดยองเนี่ยเป็นสัญชาติเกาหลี
อ๋อไดยอง
ซึ่งประสบการณ์ฝึกของน้องเนี่ยคือสามเดือน
โอ้ยน้องมาก
แล้วคือแบบบางคนคือเขาบอกกันเลยนะว่าแอบคล้ายแบ็คฮยอน เอ็กโซ ในบางมุม
เออ
มันน่าสนใจปะล่ะแล้วมันเป็นความแบบคล้ายแบ็คฮยอนด้วยแล้วก็เป็น vocal ใส่ high note เหมือนกัน
อืม
เอาล่ะไม่ได้จะมี unit main vocal ของ NCT อาจจะแบบว่ารวมเหมือนตอนอย่างตอน
รอเลยรอดูเลย
From Home อะไรเงี้ยไม่รู้ว่าพี่จ๋าเคยฟังหรือเปล่า From Home NCT U อันนี้คือจะรวม main vocal
น่าจะยัง
ลองแต่อย่างใช่ไหม
ต้องไปฟังแล้วไดโอ
น้องเรโอ ก็คืออันเนี้ยประสบการณ์ฝึกหนึ่งปีแล้วก็เป็นคนญี่ปุ่นด้วยเกิดปีศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดโอ้ my god
ใช่ศูนย์เจ็ดแล้วก็คือคนเนี้ยเราอ่ะ คือน้องเป็นคนน่ารักมาก น้องคือน่ารักเลย
จริงน่ารัก
แล้วน้องก็ได้เป็น sub vocal
โอ้ซาโเข้า
แต่ว่าคือโดดเด่นเลยคือความน่ารัก ซึ่งแบบ แล้วก็คนนี้นะคะพีดีของเรากรี๊ดตั้งแต่
คนสุดท้าย
ได้ยิน ไหนๆได้ยินนะได้ยินนะได้ยินนะก็คือซากุยะ
ซากุยะน่ารักมาก
เอ อแนะนำเลยไหมแนะนำเองเลยไหมยังไง เขินเขินลงแนวเขินมาเดี๋ยวจอยแนะนำให้ก็คือ
น่ารักมาก
น้องได้เกิดเป็นศูนย์เจ็ด สัญชาติญี่ปุ่นแต่โดนของญี่ปุ่นตกเขาแล้วละสิ
จริง
บอกแล้วว่าเป็นนักล่าเงินวอน ไม่ใช่เงินวอนนักล่าเงินเยนแบบจอร์ดดีกว่าขึ้นชื่อเรื่องความน่ารักแน่นอน แถมเป็นมักเน่ของ unit
อืม
มาสายแรปอีก
โอ้มาใส่แล้ว
ใช่เป็นเด็กแล้วมาสายแรป้ด้วยต้องรอฟัง
โอ พี่บ้าดูดูเลยพี่ตื่นเต้นแล้ว
ต้องดูต้องดู Hands Up เลยเหรอ
คือคือพี่ดูประวัติแต่ละคนแล้ว พี่พร้อมมาก
ใช่แต่แบบ อุ้ย
อยากดูแล้ว
หนูไม่รู้เหมือนกันว่าหนูจะไปปากที่ใครรอดูแล้วกันว่านายญี่ปุ่นคนไหนอยากเข้าตาจอร์ด
ขอโทษนะคะ
ว่ายังไง
ครีเอทีฟยังโดนตกเลย
สักคนสักคน
หย่อมหย่อม
เป็นย่อมย่อม
สักคน
ทั้งกลุ่ม
หนูก็อยากจะรู้ว่าหนูจะย่อมย่อมเหมือนกันไหมแต่เป็นว่าแบบ ใครหน้าไอ้พวกหน้าคมคมหนุ่มหน้าคมญี่ปุ่นเจอหมดเฮ้ยอะไรอ่ะ มีเสียงเม็ดเลือดป่ะนี่
โอ้เย่
โอ้โหแล้วสไลด์มาแต่ไกลเลยลูกเอ้ย
อะไรอ่ะ แอนเจล อุ้ย
รู้แล้ว
คนนี้น่ารักมาก
รู้แล้วมันกลิ่นอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันกลิ่น Nineteen Love Nineteen Love สุดๆ
อย่าบอกนะคุณเมื่อกี้ซากุยะ
เอ้ย ไอ้หน้าคมนี่ใคร
เอาจริงๆจำหน้าอยู่ทีไม่ได้แล้ว เฮ้ยแต่ซากุยะน่ารักมาก
ไม่ด้วยความเด็กๆอะแบบละอ่อนนะมันจะแบบว่า
กูตายแล้ว คนนี้ชื่ออะไร
ไม่ไม่แต่หน้าคมเมื่อกี้ใครอะคมมาก
ชิโอนเหรอ
นี่ไอ้รอนั่นแน่นิ่ม
เฮ้ย นี่ชิโอน เฮ้ยคนนี้ไดยองหรือเปล่า
ใช่ใช่แต่ยังเออ
ใช่ใช่ไดยองเขียนอยู่ข้างหลัง กลิ่นอายแบบ NCT นะ
ใช่ใช่มันเป็นกลิ่นแบบกลิ่น unit U อ่ะจะเป็นประมาณนี้ unit U เลย
ใช่พี่ว่าคนเมื่อกี้ซากุยะ น่ารักแบบเนี้ย
เฮ้ยนี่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 คมคม
อะไร อะไรอะเอเลี่ยนเหรอ
ว่ามาสดใสสไตล์เด็กใหม่เลยนะ feel คือถ้าเดย์อ่ะ ก็จะเป็น feel feel นี้แหละ
เฮ้ยแล้วคน
ไมาแต่ไม่เข้าใจว่าทำไม เอ็น ซี ที เดบิวต์เด็กถึงจะต้องใช้เป็น location โรงเรียน
ใช่ไหม
อย่างตอนดีมอ่ะ ก็เพลงแรกก็อ่าที่เป็นโรงเรียนอ่ะเออ เอ็น ซี ที หนึ่งสองเจ็ดก็เป็นโรงเรียนเหมือนกัน แต่เววี่อ่ะเป็นเลกูล่าไม่ได้เป็นโรงเรียน
อืม
พอเรียกเอ้ยแสดงว่านี้ต้องไปอยู่ในคอสโมแน่เลยไม่ใช่คอสโมอยู่ในกวางย่าแน่เลย โอ้โรงเรียนอ่ะ
โอ๊ย กวางย่าอีกแล้ว
กวางย่าแน่เลย
อะไรเอเลี่ยนเหรอถือฟองอะไรเหมือนไอเนี่ยกระดึบอะ
บับเบิ้ลเออ
เฮ้ย ซากุยะแน่เลย น่ารักมาก
ถ้าจะถ้าจะพูดอ้นเหนือสักคุยะป่ะ
มันแก้จำมั่มจำมั่มอะ หนุ่มน้อยนักปราบเอเลี่ยน แห่งกวางยา
โอ้ย อาจอาจจะเป็นคนที่ฆ่างูก็ได้นะอาจจะเป็นคนที่ฆ่าแบล็คแมมบ้า เป็นไปได้
อันนี้พี่คิดบทเอง
ด้วยตนเองเท่านั้น
ใช่
เฮ้ย อู้แต่ชอบไอ้เจ้าหน้าคมกระรอกไก่วะดิ
แล้วทำไมตอนถ่ายเช็คชื่อก็คือเห็นแค่ข้างหลัง คือตอนนี้รู้ว่าแบบว่าซากุยะคืออยู่ในสายตาตลอดเลยคือน่ารักมาก
มองมองคนอื่นด้วยแม่มองคนอื่นด้วย
เออ คืออยากมองคนอื่นนะ
เฮ้
เออคืออยากมองคนอื่นแต่แบบซากุยะก็คือแบบ
ย มันมันมันคือความ เอ็น ซี ที สุดๆอ่ะ ใช่ไหมคือ เอ็น ซี ที
ใน เอ็ม วี อ่ะเหมือนเขาจะสื่อว่าวิ่งไล่ตามความฝัน
อ่ะ อ่
อ้าวเหรอเนี่ย
ตัวสีเขียวๆอ่ะอันนี้คิด
า
อ๋อ
อันนี้แบบเขาสันนิษฐานมาว่าเหมือนเป็นอุปสรรค
บัฟซาก
อ๋อไอเรา
ที่ต้องฝ่าฟัน
ไอเราก็นึกถึงเอเลี่ยน
อ๋อมันถึงมีฉากไอ้
เออ
ไอ้ลูกบอลน่ะกระทึกเข้าไปในสีเขียวๆไงเอ
เอ อ และธีมเอ็ม
อ
วี เขามาแนวแบบญี่ปุ่นแบบสุดๆ
อ
โอ้ญี่ปุ่นอยู่แล้ว
ื ม
ญี่ปุ่นสุดๆญี่ปุ่นเขาสามคนสี่คนเลยนะ
อ่า มีคนโดนลูกชายฉันตก
เฮ้ยแต่ซากุยะน่ารักจริงๆน่ารักจริงๆคือจริงๆตอนแรกปักหมุดไว้ว่ายูชิแต่คือ
คนนี้โดนซาคุยะตกไปแล้ว เดี๋ยวก่อน
แต่คือสายตาไม่ได้อยู่ที่ยูชิเลย
ขอขอตามหาหนุ่มหน้าคมนั่นก่อน อ๋อแดยองแน่เลยไม่ไม่แดยองก็ยูชิแน่เลย
เฮ้ยแต่ ชิโอนคือเตะตามากแบบ
เดี๋ยวก่อน จนกว่าเราจะได้รู้อะว่าหนุ่มแก้มหนุ่มหน้ามนนั่นใคร
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อยูชิ
ยูชิ
เห็นไหม
ส่วนใหญ่ เอ็ม วี มันจะเป็นไปทางใช้ ซี จี ส่วนใหญ่
ใช่
อืม
ธรรมดาของ เอส เอ็ม ถ้าไม่เอาพ่วงกับนอกมา ก็จะใช้ ซี จี
น่า หล่อมาก
และจอร์ดก็เรียบร้อยนะคะ กับหนุ่มญี่ปุ่นอีกแล้วแคทชอบยูตะ และแคทก็ชอบยูชิ
ชอบอยู่เหมือนกัน
ยูเหมือนกัน ก็ยูเหมือนกันเลย
I love you อะ อย่าบอกยูตะนะคือในบัมบีอะน่าจะเป็น feel แบบนั้นแหละน่ารักสดใสสไตล์นักเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความญี่ปุ่นสูงเพราะว่าญี่ปุ่นเขาชอบเล่นแบบ
ใช่เออใช่
feel แบบอันนั้นอะเบสบอลปะ
ใช่เบสบอล
เออเบสบอล
มันนะผมเป็นยังไง
รอ
หล่อเท่านั้นน่ารักโดยเฉพาะซากุยะ
รอ ใส่สูท ชิโร่ โอ้นั่งด้วยกันเลยไหมเลยเดี๋ยวหนูมานั่งตรงนู้น
คืออยากจะบอกว่าไม่ไม่ได้เอาใจพีดีอะไรสักอย่างนะแต่คืออยู่ในเอ็ม
สักครู่ดี
วีน้องก็คือแบบเออน้องแบบอยู่ในสายตาเราตลอดเลยเฮ้ยคนนี้น่ารักจังเลยอ่ะ
เนี่ย หนูแบบ แค่หัวใจยูตะและยูชิแต่อย่าไปบอกยูตะนะว่า แคทชอบยูชิ
ฉันจะฟ้องเธอสวมแหวนแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่คนเรามันก็แหวนหาย
นู่นอยู่นู่น
นั่นคือความรักของยูตะนะยูชิ และจอร์ด
สักทีอ่ะ
กลายเป็นไอคนหลายใจไงอันนี้กลับญี่ปุ่นคือต้องกลับกลับเมืองไหนอะโอซาก้าก็ต้องกลับหรอท่าเต้นอะคือมันค่อนข้างที่จะหนักสมกับการที่ฝึกมาลายก็จะแบบชัดเป็นของตัวเองแล้ว
อุ้ยเขาเต้น ดูแข็งแรง
ใช่ใช่ blocking เขาอะทั้งหมดอะคือถือว่าเรียงได้ดีแบบว่า แล้วก็ part ใน เอ็ม วี อะ ดูถือว่าแบ่งแบ่งได้ดีนะ part ที่แบบว่าให้เห็นถึง member แต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยอืมค่อนข้างดีเลยสวมแหวนยูชิมันเอาไม่ออก
อืม ไปตัดให้ไหม ให้พี่ก็ได้นะอยู่ตาเนี่ย
ไม่ได้ จอร์จรักของจอร์จมาเป็นปีๆคือโอเคเหมาะสำหรับการที่จะกระจายไปสู่ unit อื่นๆอะไรอย่างงี้
อืม
ไม้แบบดีมเลยอ่ะ ว่าแต่ถ้าเขาดีมไปอ่ะจีซองจะไม่ใช่มักเน่แล้วนะ
จีซองเขาไม่ใช่มักเน่มาตั้งนานแล้วค่ะ เขาเป็นหนุ่มค่ะ
จัดการคือตั้งแต่จีซองและปีกแมลงทับของเขาก็ไม่อาจเรียกเป็นลูกได้ จ้ะ
ไม่มีข้อกังขาอะไรก็จริง
น่า อ่า มันคือกลิ่นอาย NCT จริงๆ
ถ้าเป็น NCT Dream เนี่ยจะแบบเป็นไว้เด็กหนุ่มอะแบบเด็กนักเรียนน่ารักน่ารักอืม
ใช่ใช่ถูกแล้วหนึ่งสองเจ็ดอ่ะจะเป็นอ่าอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ความธรรมดาจะเป็นแบบว่าสุดโต่งอ่ะ
อืม
หลายๆ เอ็ม วี อย่างแบบ Cherry Bomb
เออเออ
อาทูบัดดี้อะไรอย่างนี้หรือแบบสติ๊กเกอร์แบบไอเป่าคุยปี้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 อะไรนั่นนะถ้าอย่าง
อืม
WayV จะเป็นอีกหลุดอีกไปอีกโลกนึงเลย ที่อยู่ในคุกอ่ะเป็น Black Time เออ อะไรอย่างนี้อ่ะแล้วก็ถ้าอย่างดีแบบ Candy เอออ่า Hot Sauce เอออะไรอย่างเงี้ย
ชูวิงกัมปะ
ใช่ Chewing Gum Chewing Gum ใช่
มีนะใช่ไหมเออใช่ใช่ใช่น่ารัก
แล้วอันเนี้ยหนูว่ามีความรู้สึกว่ามันออกแนวแบบดีมหนูว่าน่าจะไปอยู่ U ก่อนแล้วค่อยแบบกระจาย unit แน่หรือไม่ก็สร้างเป็น unit ใหม่นั่นแหละ แต่ performance ดีแน่น performance นั้นแน่นมาก
ใช่ พี่ว่าต้องเป๊ะอยู่แล้วเพราะแบบก็ออกมาจากรายการนะเนาะอืม
ใช่ก็ขอบคุณ NCT New Team ที่เก็บ เอส เอ็ม มาเลี้ยงนะคะสำหรับใครที่อยากติดตามน้องๆ ก็คือสามารถไปติดตามได้ที่ NCT New Team
ว่าอยากให้แบบไปดู teaser แบบตอนที่อยู่ในรายการแข่งขันมาของแต่ละคนอะน่ารักมาก
เป็นยังไง พูดแต่ว่าแบบว่าตอนที่เป็น Survivor นี่แอบเห็นแบบว่าเด็กๆแบบน่ารักแบบ gen เด็กๆเลยอ่ะฝากไปกันด้วย
เด็กๆน่ารัก
ชอบทีมไหนกันบ้าง
สิ่งที่ชอบเหรอ เนี่ยแหละยูชิ เพราะว่าหลอกคือโดนโดนแบบนี้ไงเราไปตรงไหนไม่ได้ไงเราแบบ
อืมพี่ชอบซีนที่เขาตีไอเนี่ยต
อ๋อตีไปโดนไอ้เขียวๆว่าเออดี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 
ี เออใช่คือคือคือตอนแรกเราก็แบบตีความว่าแบบเอ้ยมันเป็นเอเลี่ยนอะไรหรือเปล่าแต่พอดูคอนเซ็ปต์แบบเออมันเป็นแบบอุปสรรคที่เขาแบบต้องตีให้ออกไปอะไรเงี้ยก็เลยเอ้ยรู้สึกว่าชอบใช่รู้สึกว่าชอบชอบซีนนั้นมากกว่า
อ่า อ่าตีให้ออกไป จริงๆไม่ได้มีแค่ Hands Up นะมี We Go ด้วยอย่าลืมไปฟังกันด้วยคืออย่าฟังแค่ Hands Up ไปฟัง We Go ด้วยคุณหนุนน้องคุณหนุนเลย เด็กๆตัวเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้อืมใครอยากติดตามก็คือเดี๋ยวทิ้งช่องทางการติดตามเอาไว้แล้วก็อย่าลืม
support น้องได้ค่ะทุกคน
Follow K-pop AREA เลยค่ะ
ถ้าให้เลือกสักคนหนึ่ง เราอยากเมนใครที่สุด
ยูชิ ชอบไอ้หนุ่มหน้าคม
คนหลายใจ
ต้องคนเดียวเท่านั้นเหรอ
ใช่
ใช่
คลิปกระทายคลิปนี้คำตอบจะเหมือนกันหรือเปล่านะ
เอ๊ะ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 ตอนแรกว่าจะทำพี่โอนปะใช่ไหม
ไม่ตอนแรกที่ปักเมนไว้ยูชิแต่ว่าไปเห็นจีโอนกับคาเซียแล้ว
อ่า มัน
หลายใจ หลายใจมาก
น่ารักน่ารักแต่คือตอนนี้คือไปเห็นจีโอนแล้วแบบ เอ้ย
มันก็ดีเหมือนกั
มันก็ดีเหมือนกัน
นมันยังไงแล้วพนมมือแปลว่าอะไร
พนมมือเลือกอยู่ว่าจะเลือกคนไหนดี
แม่ แม่ว่าอะไรแม่ว่าอะไร
ก็คือแบบว่าเออคือคือถ้าพี่เลือกคนนี้หนูหนูไม่ต้องงอนนะอะไรอย่างงี้เออ
อ่า โอเคคือเอาจริงๆป้ามันคือการประโลกของเราเองอะว่าแบบ เราเลือกคนไหนเราจะงอนเขาไม่รู้
ซากุยะ
เห็นปะลูกชายฉันน่ารัก
น้องน่ารักแม่
น่ารักมากคืออาจารย์เป็นชอบแนวคมอะแม่
เอ็ม วี คือน้องน่ารักจริงๆคือเราแบบอยู่ในสายตาเราตลอดเลยอ่ะคือแบบน้องน่ารักมากคือแบบเออคือมองอย่างเดียวเลยคือแบบน้องน่ารักจริงๆ
มองอย่างเดียวเลยมองซากุยะอย่างเดียวเลย แต่กราฟิกเขาแบบมี story นะเขาเล่นสีสวยนะไม่ผิดหวังไม่หวังกับ
อืม
การตัดต่อแล้วก็ซอก ซี จี กราฟิกอะไรอย่างงี้ไม่ลอยเป็นคิดว่าอะไร
ก็ฝากด้วยนะครับรายการ K-Pop AREA
ไม่ไม่ลากคอดี
อ้าวไม่บอกอ้าวโทษโทษโทษอ้าว ฝากด้วยนะครับลากคอรีแอคนะครับ ก็เป็นรายการที่เหมาะสมกับเยาวชนทุกคนและประชาชนของประเทศไทยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ channel ด้วยนะครับเพื่อ engagement ที่ดีของรายการ
ขอบคุณครับด้วยเจอกันใหม่ในรายการ
ลากคอรีแอคครับ
เย้แล้วก็อันยองบ๊ายบาย
เอาคอหน่อย
ใช่ทำท่า
เออลากคอดีเอ็กอ่ะเลยพี่เกี่ยวคอเลยเกี่ยวคอเลยแล้วกับรายการลากคอดีเอ็กเราไม่กลัวเกี่ยว
แล้วพี่ก็ลากทั้งสองคนเดี๋ยวรอให้เขาลากก่อน
ไปดูไหม
ไม่ได้รถไม่หลุดใครที่อยู่ยังยังอยู่ดีอยู่ยังสุขภาพดี
ใช่ไหมพี่แล้วนะ
เหรอแล้วไม่จอดอ่ะอ๋อ